เฮ้เฮ้ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เฮ้ยอะไรโอ้ยของดี นะฮะสวัสดีนะเราจะมาต่อกันเลยนะครับ อือหือ เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วที่ซึ่งเราอยู่ตรงนี้กันนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนเช็คกัน เฮ้ย ไหน ไอ้ห่าน ไหนวะ โอ้โห มาเลยรีบมาเลย ไหนวะ แม่ง เสียงอะไรวะหล่อน โอ้โห อืม อืมมา พูดไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมฮะอืมกระทุ้งหน้าตายห่าน เอ้าลงไม่ได้ อืม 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 เสียงเอ้ยอืม ไอห่าน มียาไหมเนี่ยอุ้ยรู้สึกอันนี้จะแรงเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไร อืม มามาป้ามา เนี่ยเขาดูกันสำรวจกันเกมนี้แม่งหลอน ตกใจเยอะ อืม อืมป้าจะทำอะไรป้าป้าจะทำอะไร โอ้โหป้า คุณล่วงเลยป้า ไปก่อน ตั้งหลักก่อน เฮ้ย อืม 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 กระเด็น โอ้โหรู้สึก กระสุนจะเยอะ เดี๋ยวก่อนนะครับ รู้สึกเราจะต้องเข้าไปแบบเข้าไปในเข้าทุยรู้สึกว่าเราจะต้องเข้าไปในบ้านนี้นะแค่เอ้ยอืม หลอกกูอีก อืม อือหือ อะไรอ่ะ โอ้โหย โอ้โหย อย่าลุกมานะ โอ้ย อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกยิง อืมของดีของเอ้ย อ้าว อือหือ มีอะไรอืม มียาไหม นี่แหละ มีไหม อืม โอ้ลูกโอ้ยเอาเก็บเก็บ เอออืมสี่สิบนัด สบาย สบายแล้ว โอ้โห เฮ้ยอืม อืม โอ้โห เสียงน่ากลัวเหลือเกิน อืม เอ้ยอืม ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยเอ้ย อืมไม่มี นี่แหละนี่แหละสิ่งที่ต้องการ โอเค อ้าว อืม อุ้ยมีทางลง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงใครเดิน สงสัยคิดมากไปเองนะครับ อุ้ยนี่ไงมันอยู่นี่เอง อืมโอเคจบ จบโคตรไวเลยนะครับ <sighs> ลุ้นเกมนี้มันลุ้นจริงๆเลยนะครับ อืมอือหือ อือหือ นี่มึงให้กูเกิดที่ไหนเนี่ย โอ้โห โอเคยังไหวยังไหวอยู่นะครับ มีกระสุนให้เก็บไหม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ป้า ก็ขอกระทุ้งหน้าทิ้งเถอะ ขอขออีกขออีกอุ้ย ขออีกทีนะป้า ป้า อืม อืม อ้าวลุง โอ้โห โอ้โหเลยนะครับเฮ้ย ตูล็อก อือหือ อย่าบอกนะ นี่ไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วลุง ว่ามึงต้องลุกขึ้นมานะลุงนะเออ อืมลุงตายยังลุงอือ ลุงนี่ไม่น่าเกิดเป็นผีเลยนะลุงนะ อึดชิบหายเลยลุง เปิดได้ไหมโอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยเข้าไป เอา ดูนี้กัน โอเค เฮ้ย โอเค ไม่เอาละไปนู่นดีกว่า เอ้ย ขอถือปืนไว้ก่อนดีกว่า โอ้โหย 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 โอ้โหยอืม โอ้โหย โอ้โหยเอ้ยอย่าอือหือ อือหือ ไหนอ่ะ โอ้โหแม่งมาสามร้อยหกสิบองศาอืม โอ้โห พอเถอะ อืม พอเถอะ พอพอเอ้ยเอ้ยอือหืออืมโอ้โหแค่ต้องใช้ไอ้นี่ซะซะแล้ว โอ้โห อืม ตายยังโอเค อ้าวรถมึง พอแล้วพอแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โห นี่เลยมึงลุกมาเลยอ้าว นี่ไงว่าละ กูว่าแล้วมึงต้องเดินมา โอเค รีบมา โอ้โห โอ้โห คุณป้า คุณลุง คุณลุง อืม ป้า โอ้ป้า โอ้ย โอ้ย ป้า อย่า อย่า อย่าทำกู โอ้ย อย่าทำกู ป้า อย่าทำกู ป้า อย่าทำกู อืม ลุง โอ้โห เดี๋ยววิ่งมานะ อืม อืม เอา อืม โอเค โอเค จบแล้ว เฮ้ย ไอ้ห่าน ทำกูตกใจเหรอวัยรุ่น พี่น้องผี อืม อืม โอเค หมดยัง โอเค อย่าลุกขึ้นมานะ โอเค อืม โอเค แสดงว่าประตูนี้ต้องเปิดได้นะครับ อ้าว ชิปให้ แล้วเข้าทางไหนวะเนี่ย เอ้า ทางนี้แน่เลย อ้าว อ้าว ทำไงอะ อ๋อ นี่แน่ เอาล็อก นี่ เอา อะไรวะ เอาไงดีวะเนี่ย หาก่อน โอ้ นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม โอ้ โอเค เหนื่อย อืม ชักก่อน ชักก่อน อืม โอเค ลูกซอง ลูกซองเหมือนจะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในท่อน้ำนะครับ โอ้ย มึงก็เล่นกูเลยเหรอหืมโผล่มามึงเล่นกูเลยเหรอ ไปทางนี้ก่อนละกันโอ้ยนี่ไงยา เก็บไม่ได้ โอเค เฮ้ยอีป้าอีห่าน อืมมึงหล่นมาจากไหนเนี่ยโอ้โห นี่ไง มึงมามึงมาเป็นกองทัพเลย อืม อือหือ โอ้โห อึดจุง อืม อืม สภาพสภาพนี้น่าจะฝังได้แล้วนะ โอเค โอ้มึงหล่นมาจากนี่นี่เอง เฮ้ยอย่าหล่นมันนะ โอ้โห สำรวจก่อนละกัน อืม เสียงอะไรวะ โอเค โอ้โหมันไปทางไหนต่อวะ มันต้องมีสักที่เถอะ นี่ไง โอ้โหมึงหล่นมา หล่นมาได้จังหวะมากลุง อืมลุง ลุง อือหือ โอเค น้องเดินเลาะๆนะฮะเฮ้ยไอห่านเอ้ย ทำกูตกใจเหรอทำกูตกใจเหรอ ควายควายกูไหม อ่า อืมโอเค อุ้ย อืม อืม อืมอุ้ยอือหือโอ้โหจุกจุกจุกเลย จุกเลย นี่ไงไปดูทางนั้นก่อนดีกว่า เผื่อจะเจอ ของมีค่า โอเคไม่มีอะไร อย่าบอกนะ อืมโอเค นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ดูก่อน โอ้โห โอ้โห อ้าว เออ รอก่อนนะลุงรอก่อนนะลุง อืม เออ โอเค ไม่มีอะไรเลยแค่อุ้ยของดี ชักก่อนอ้าว อ้าว อ้าวทำไมถือปืน ถือปืนนั้นไม่ได้วะ อุ้ยระเบิด อุ๊ยอะไรวะอะไรอ่ะ นี่มึงจะทุบเหรอจะทุบอู้ อืม อืมทำทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของเหรอทำลายข้าวของเหรอ เออโอ้โห โอเค มึงอย่าล่วงลงมานะ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วอย่านะ เฮ้ยอุ้ย อืมโอเคอยู่ตรงนี้ก่อนตั้งหลัก เออ เออ เอ้ย เอ้ยอืม เอ้ยอย่า อย่า อย่าทำกู อย่าทำกู อืม เสียเลยนะครับ เสียเลย อีกทีเดียวนี่ คงไม่รอดแน่ๆ ไม่เป็นไรนะฮะเราจะสู้ต่อไปเพื่อ ผีมันแห่แห่แห่ทำไม เออเออเออ อือหือ อย่า อย่านะ อย่า อย่า อืม อย่า อย่านะ อย่าเลยอืม เราจะสู้ต่อไป สู้ต่อไปนะทาเคชิ โอ้โห กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว อย่า อืม อย่า อืม อย่าวิ่งมา อืม โอ้โห มึงจะฟาดอย่างเดียวนะป้า มึงเอาไงวะฮะ มึงจะเอา เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้วนะครับ อืม โอเค คงหมดแล้วแหละนะ ขอเถอะ พอแล้ว โอ้ คอน ไม่เอา อือหือ รู้สึกลูกซองจะเยอะมาก ขอยาหน่อยเถอะ วินาทีนี้ เอาอะไรดีวะ มันมีค้อนให้เก็บทำไมวะ อุ้ย เอา เอา มันมี hammer ให้เก็บทำไมเยอะแยะวะ โอ้โห โอ้โห ทดสอบก่อน กี่ทีตาย อืม อืม โอ้โห ส้นตีน อืม โอเคนะครับ เราคงรู้ผลกันแล้วว่า ว่า ชิบหาย ชิบหายแล้วฮะ จริงๆ จากใจเลย แม่ง อู้ไม้เบสบอล ไม่อยากไปทางนี้เลยว่ะ ไม่ไปดีกว่า ผมรู้นะ ว่าท่านน่ะ อ๋อ โอเค ไม่
This is Philip Hudson reporting live from the emergency headquarters at the Jared Smith Center for the Performing Arts.
ไม่พอปิด อืมโอเค
We have reports that the West End fires are spreading even further.
โอเค ชัก ก่อน
People living in the area are advised to be very cautious.
อืม มันมีระเบิดด้วยนี่หว่า
If the fire gets close, evacuate your family and head to the nearest safe house. Once again, the following is a list of military safe houses.
อันนี้มัน คงมันคงดี โอเค
Regional Police Precinct twenty-two at two thirty-nine Wellington Avenue, Old City Hall at fifty-five Mill Street, and the Jared Smith Center for the Performing Arts at twenty-six King Street.
เออ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบน กันนะครับ
Folks, please bring whatever supplies you can.
อืม
We are in dire need of food,
อือหือ
water, clothing, batteries, flashlights,
คุณอย่าบอกนะ
and ammunition. This is Philip.
โอเคนะฮะ โอ้ โอเค หลังจากที่ได้ผ่านท่อน้ำมา เราก็จะมาโผล่ที่ ที่ไหนวะ ทำไมมีเสียงไหม้ด้วย อือหือ กูว่าแล้ว โอเค อ่า ปิดก่อนแล้วผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอ้ย เหนื่อยจริงๆนะฮะท่านผู้ชม แค่นี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สามารถชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับ อีกไม่นานเกินคอย ขออภัยนะฮะที่ให้คอยนานนะครับ